ครับสวัสดีชาวผู้รักไก่แจ้ทุกท่านด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับไก่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มาเป็นสายเหลืองมั่งนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ตัวที่ถ่ายให้ดูนี้เป็นไก่จับใหม่นะครับจับได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นไก่ทรงเล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับเสียงขันประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาถ้าเอาไปฝึกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็ออกต่อได้เลยนะครับตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ เดือยก็ออกมาเท่าเม็ดกระสุนนะครับ เดือยนะครับ นี่นะครับ ขันดีนะครับ เป็นไก่หูไม่ใหญ่นะครับตัวนี้หูเล็กไก่หูแต้มนะครับขาวขาว ขาวขาวแดงๆนะครับ แต่ขันดีนะครับเป็นไก่งอนนิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับเสียงขันนะครับ ไก่กำลังเต็มหนุ่มเต็มที่นะครับตัวนี้ ก็เอาไปฝึกอีกสักหน่อยก็ออกต่อได้เลยครับตัวนี้รอห่างใช้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไก่พร้อมต่อนะครับตัวตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับที่ได้ยินเสียงขันเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นไก่พร้อมต่อนะครับ ครับ ส่วนตัวที่สองนี้เสียงออกคล้ายๆป่า เสียงออกคล้ายๆป่านะครับ เข้าป่านี้ลีลาดีนะครับ ตีปีกดัง สายปะทะด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่ชอบตัวไหนก็ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ นะครับโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ใครที่ชอบทรงนี้ก็ โทรมานะครับ ไก่จะเริ่มหมดหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับไก่นะครับ ไก่รุ่นนี้นะครับ สวยนะครับตัวนี้ หูขาวใหญ่อยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ แปดร้อยบาทนะครับตัวที่สองนะครับแปดร้อยนะครับ ให้ได้ช่วงนี้นะครับ พี่เขานี่ผมขายไปตัวละพันสองนะครับ แต่ตัวนี้ผม ว่าแบ่งกันเล่นนะครับก็เลย ราคาเบา นิดนึงนะครับ ก็แปดร้อยนะครับตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวที่หนึ่ง เป็น ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับไก่จับใหม่ก็ เปิดไว้ที่ห้าร้อยนะครับสนใจก็ ทักมาได้เลยนะโทรโทรมาได้เลยนะครับ ครับสองตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับฝาก กดติดตาม กด ถูกใจ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ